ครับ FC เรายังอยู่ที่สวนทุเรียนของลุงเปียกกับพี่เล็กนะครับ ถามก่อนคุณพ่อบอกว่า พื้นเดิมตรงนี้เป็นนา
เป็นนา
แล้วพอเราปลูกทุเรียนมีแต่คนมายืนเชียร์เรา สำเร็จแน่นอนหรือไงพ่อเขาว่าไงนะ
เจ๊งแน่นอน
เขาบอกเจ๊งเจ๊ง
กองเชียร์เราดีแท้ละ เขาบอกไงก็เจ๊ง
ก็แอกเจ๊ง
นั่นแหละเขามาบายเองแต่ครับ
มันเป็นพื้นนา
ใช่
เป็นทุ่งนา
ทุ่งนาแล้วถามวิธีการก่อนว่าเริ่มเลยอ่ะ พ่อไปทำอะไรกับพื้นดินนาเนี่ย
ตอนไม่ได้ปลูกทุเรียนอ่ะเหรอ
ตอนก่อนจะปลูกทุเรียนเนี่ย
หว่านข้าวอ่ะ
เอาตั้งแต่หว่านข้าวเลยเหรอเอา หว่านข้าวแล้วไงต่อ
นาตรงนี้จะเป็นที่นาหว่านข้าว แล้วต่อมาผมก็ว่า ลองทำร่องทุเรียนดูที่มันน่าจะได้ไหม ก็เลยเอารถแมคโครมาขุดทำร่อง ก็แล้วปลูกทุเรียนเนี่ยแหละ
เดี๋ยวตามพ่อไม่ทันเดี๋ยวก่อน แต่ก่อนไม่มีร่องแบบนี้
ไม่ม
ไม่มี
ี
อ๋อมันเป็นผืนนา
เป็น
เป็นนา
เลย
ทุ่งนาเลย
เป็นพื้นนา
แล้วพ่อก็ หยุดทำนาเลย
ครับ
ขุดดินมาทำเป็นโคกๆนี้
ทำเป็นร่อง
เรียกว่าเป็นลอนแล้วกันลอนลูกฟูกเป็นท้องร่องไป
เป็นรอน รอนลูกฟูก ใช่
แล้วเราขุดไปลึกไหม น้ำตรงเนี้ยที่เราเห็นเนี่ย
ไม่ลึกไม่ลึก
ในประมาณสัก
400-500 เมตร
2 เมตรได้ไหม
อ๋อ 2 เมตร
ประมาณนั้นน่ะ2 เมตร 2 เมตรกว่า
ประมาณ 2 เมตรเอง
เราพ่อยืนนี้ว่ะเขาจะได้กล้องจะได้มองเห็นท้องร่องเราด้วย
ประมาณ2 เมตรได้
เดี๋ยวผมไปยืนฝั่งต้นไม้ดีกว่านะ จะได้เห็นก็คือ เดิมเลยพ่อก็ขุดออกเนี้ยประมาณ2 เมตร
ใช่
2 เมตรนี่ลึกนะก็ทุ่มหัวเรา
ประมาณตอนแรกอะใช่แต่ตอนนี้ไม่ถึงหรอก
ตอนนี้มันตื้นแล้ว
ประมาณเมตร50ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย
ตอนนี้ก็ประมาณเอวเนี่ย
อ๋อแล้วพ่อก็
ประมาณคอเนี่ย
ดินที่เรายืนนี่คือดินที่พ่อขุดมา
ที่ขุดจากเนี้ย
ใช่ดินนาเนี่ยแหละเนี่ย
ขุดจากลอง
FC นี่ดินนานะเนี่ย
กินนา
แล้วก็กองเชียร์ก็มาเลย
เจ๊ง
สำเร็จ เจ๊ง เอาก่อนทำไมพ่อถึง
นี่ไม่ได้เทลูกรังลูกอะไรเลยนะ
ก็
ดินนาล้วนๆ
ไม่มีเม็ดหินเลยอะเอา
ไม่มี
ไม่มีอ่ะดู
อะไรก่อนที่ทำให้พ่ออยากจะปลูกทุเรียนก่อน
ก็คิดว่าตอนแกไม่ทำอะไร
ไม่ใช่ตอนแรกผมจะปลูกดู10 ต้น ที่หนอนกินนะ ที่ตรงนั้นนะ
อ่ะฝั่งนู้นจะปลูก10 ต้น
ว่ามันปลูกได้ไหม ทดลองดู
ครับ
เห็นว่าปลูกแล้วมันงามมันใช้ได้
ครับ
แต่ตอนนั้นมันไม่มีอะไรเราไม่รู้เรื่องวิชาเฉยอะไรทั้งนั้นอ่ะ ก็ปลูกไปเรื่อยๆเฉยๆ
ครับ
ก็เลยเห็นมันงามผมก็เลยขุดร่องตรงเนี้ย เลยปลูกไปด้วย
ปลูกแบบชาวบ้านไม่มีความรู้หรอก
หมายถึงว่ายังไม่รออันนั้นดีหรอกปลูกอันนี้ต่อเลย
ปลูกแบบชาวบ้าน ครับ ครับเห็นมันไม่ตายแล้วก็ คิดว่าใช้ได้
กี่เดือนที่พ่อบอกว่ามันไม่ตายแล้วเอาเลย
โอเป็นปี
เอาเป็นปีอยู่เหมือนกัน
ครับ
มันก็โตปกติ
ครับปกติธรรมดางามด้วย
งามด้วย
ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเข้าไปแต่เราไม่รู้เรื่อง
อ๋ อ
เรื่องแมลงเรื่องเพี้ยเรื่องอะไรไม่รู้
ไม่รู้
แล้วว่าพอมันโตหน่อยมันก็กินใบกินอะไรไป
อ๋อเพี้ยกินบงกินใบละ
ไม่สมบูรณ์เหมือนตอนนี้นะพูดง่ายๆไม่มีประสบการณ์อะไรเลย
อ๋อ คือตอนนั้นยังไม่มีประสบการณ์เลย มีแต่นาข้าว
มีแต่นาข้าว
เพี้ยกระโดด
ใช่
อะไรพวกนี้นะ
ใช่
อ๋อ แต่ว่าก็ถือว่าปลูกจนรอดมาถึงณปัจจุบันนี้อายุกี่ปีละ
11 ปีแล้วเนี่ย
11 ปีนะ FC กองเชียร์เรายังอยู่ไหม
ยังอยู่
แต่ว่ารุ่นเนี่ยรุ่น5 ปี6 ปีนะนี่
เหรอไหนอะ
ทั้งหมดนี่แหละ
อ๋อฝั่งนี้มันต้นเล็กกับเขาอะพ่อ
ใช่นี่ปลูกที่หลังไงั
มันที่หล งต้องที่ว่าทดลองไง
อ๋อไอแปลงนู้นนะคือ10 กว่า11 ปี
ที่ใหญ่ๆอ่ะ
อันนี้คือปลูกมา5 ปี
5 ปี 6 ปี
โอ้ 6-7 ปีแล้ว
6เยอะ
ประมาณเนี้ยประมาณ7 ปีแล้ว
มันก็ได้ลูกเหมือนกันหมดปกติ
ได้ลูกแล้ว
ได้ลูก
แล้ว เรื่องของการทำลูกเนี่ยของคุณพ่อเนี่ยเราเขาเรียกว่าอะไรทำสารทำอะไรเหมือนเขาไหม
ไม่เคยทำเลยสารไม่มี
ไม่เคยทำ
คือส่วนนี้ไม่ทำสารเลย
ไม่ทำมันออกธรรมชาติเลย
ธรรมชาติ
แล้วมันออกเสมอไหมธรรมชาติของพ่อเนี่ย
ก็ไม่เท่าไม่เสมอเท่าไหร่นะช่วงนั้น
มันกี่รุ่นมันออกทีธรรมชาติ
สองรุ่น
2 รุ่น 3 รุ่น
ปีหนึ่งอ่ะออกสองรุ่นประมาณเนี้ยที่แน่ๆเลยนะ
ครับ
อ่ะถามให้เป็นความรู้ FC หน่อยธรรมชาติของพ่อเนี่ยมันจะออกดอกใช่ไหม
ใช่ใช่
ช่วงเดือนไหน
ธันวา
ตูมหรือเป็นบานแล้วหรือยังไง
ไม่ไปบานนะนู่นนะปีใหม่
อ๋อคือธันวามันเริ่มเป็นฟอร์มตาดอกมา
มกรา ใช่ใช่ออกดอกแล้ว
ตะปุ่มตะป่ำแบบนี้นะนี่
ใช่ใช่
มาแล้วนี่
อันนี้ไม่ใช่
ดอกไม้แล้ว
นี่คะแนนใหม่แล้ว
อันนี้แหนงนะ
แดง
ตะปุ่มตะป่ำออกมาคือธันวา
ใช่
ใช่ใช่
แล้วมันจะออกเป็นดอกบานจริงๆก็คือมกรา
ประมาณวันที่ปีที่แล้วอ่ะมันออกประมาณวันที่20 กว่า เริ่มออกเดือนธันวานะ
ครับ
แล้วมันมกราเนี่ยมันจะเริ่มบานตอนกลางๆเดือนละ
แล้วมันก็บานไปอย่างเงี้ยจนเป็นลูกเราได้ตัดขายเนี่ย
เป็นลูก
เดือนไหนพ่อ
ตัดขายถ้ามันออกธันวาจะได้ตัดขายไอ้พฤษภา
พฤษภา
ครับ แล้วมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งมาอีกรุ่นหนึ่ง จะไปตัดขายเอามิถุนา
เอามันก็เดือนเดียวนี่
เดือนเดียว
อีกเดือนห่างกันเดือนหนึ่ง
ป ลายมิถุนา
หมายถึงดอกมี2 ชุด
สองชุด
สองชุด
อ๋อเราก็มาแต่งเอาให้เป็นแค่2
เพราะ
รุ่นพอ
รุ่นแรกเนี่ยมันจะ พอลูกมันจะสัก
กระป๋องนม
ประมาณกระป๋องนมเนี่ยแหละมันก็จะเริ่มออกดอกใหม่
อ๋อ
ทุกปีนะรุ่นมีสองรุ่นเนี่ย
มันจะเป็นอย่างนั้นแหละทุกปี
แล้วทำไมไปตัดขายกันใกล้ๆกันนะเดือนเดียวเอง
ก็ พอมันบานสักไอ้กระป๋องนมเลยนะ แล้วมันก็ แต่รุ่นหลังเนี่ยรู้สึกว่ามันสุกเร็วนะไม่แปลกแก่เร็ว
ใช่ใช่ใช่
อ๋อมันไล่ลูกพี่เลย
ห่างกันเดือนนึงอ่ะเดือนกว่าๆนิดๆอ่ะ
อ๋อแสดงว่าทั้งสองรุ่นที่มันออกดอกอ่ะมันอาจจะออกดอกห่างกันอยู่
ใช่ใช่
แต่ลูกมันสุกไล่ๆกัน
ไล่กันประมาณเดือนกว่าๆ
เดือนกว่าประมาณเดือนครึ่งอ่ะเราตีกลมๆ
ใช่
ก็มิถุนากลางๆเดือนก็จะหมดแล้ว
เพราะทุเรียนเนี่ยเดือนครึ่งมันก็จะเข้าป๋องนมแล้วนะ
ปลาจีน
รุ่นแรกอ่ะ
ครับ
เดือนครึ่งเนี่ย
อ๋อ
มันก็โอ้มันโตเร็วเวลามันติดลูกแล้วอ่ะ
แสดงว่าถ้าสมมติอำเภอเมืองปราจีนเนี่ย
ครับ
ถือว่าแปลงเราเป็นเจ้าแรกๆที่มันออก
ใช่ใช่แถวแถวนี้นะ
ที่ได้ขายทุเรียนในปราจีน
แถวแถวนี้
แถวๆนี้
ไม่ใช่หยุดแค่แถวนี้แต่
ไม่ที่อื่นเขาก็มีอยู่ข้างบนข้างบนนู่น
ที่อื่นเขามีเยอะ
อายุ11 ปีเหมือนเราเนี่ยนะ
ใช่ใช่ แก่กว่านี้ก็มีข้างบนนู่นนะ
อ๋อแต่ว่าในนาเนี่ยเราปลูกนะ 11ปี
เอาข้างนามีที่นี้ที่เดียว
ที่เดียวนะที่ปลูกในนา
<laughs> ครับ
ก็คือถ้าสมมุติว่าในแปลงเราเนี่ยคนอยากจะกินทุเรียนเนี่ยก็คือหมดแค่ กลางมิถุนา
ครับ
หมดแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เราเอาไปไหนทุเรียนเราไปขายเองหรือมีคนมาเอาไป
ขาย
ขายเอง
เอง
เหรอแกะขายหรือขายสด
แกะขาย
แกะขายเอง
บางทีเขาก็มาขายไม่ต้องแกะก็มีที่เอาดิบเอาอะไรไปเขาก็เอาไปให้
เขามาเอาไป ไม่มีใครได้กินเงินเรา
ไม่
ไม่มีใครส่ง
เพราะว่าตอนนั้นมันยังออกมาเยอะมัน
ถ้าขายส่งก็ ราคาเราขาย
ถ้าสัก10 กว่าตันอย่างเงี้ยเราก็ขายไม่ไหวหรอก
นาแพงกี่บาท
ทีนี้มันเพิ่
เขาก็มา ตัดราคานาแพงเราเลย
งจะได้สัก7 ตันอะไรเงี้ย7 ตัน8 ตัน
อ๋อแต่มันทยอยออกด้วยเราก็เก็บขายไปเรื่อย
ใช่มันมีสองรุ่นไง มันมีสองรุ่น
ก็คือประมาณไม่ประมาณ7 ตัน
ครับ
ปีนี้ทำ2 เท่า
นะปีนี้
14 ตัน
น่าจะเยอะกว่า
เอาไหมพ่อ
น่าจะเยอะกว่า
เดี๋ยวเราเอาตามตารางเลยนะ
ถ้ามันเป็นไม่เป็นอย่างปีกายนะ อย่างปีที่แล้วมามันไม่ได้นะ
ปีแล้วคุณพ่อบอกว่าอากาศมันทำให้
โอ้โหทั้งแรงทั้งร้อน
ลูกฉีดไม่ขึ้นเหรอ
เออลูกแตกเลยแตกคาต้นเลย
<coughs> ทุเรียนเนี่ยเหมือนมันไม่กินน้ำเลยมันร้อนจัด
แต่ว่าใบสมบูรณ์มากเลยนะแต่ลูกแตก
เดี๋ยวเรามาแก้กันในปีนี้ถ้าเจอปัญหาแบบอากาศเหมือนก่อนนะ
ใช่
เพราะว่าปีที่แล้วที่ผ่านฤดูที่ผ่านมาเนี่ยเราทำที่ตะวันออก
อ๋อ
กินดีลูกดีเหมือนปกติ
เหรอ
ใครที่บอกว่าโอ้อากาศแล้งลูกไม่ขยายแล้วในกลุ่มเราโง่เบ่งเอาเบ่งจะแตกอ่ะ
เออ
เบ่งต้องเอาเชือกฟางมัดไว้
น้ำก็ลดปกตินะ น้ำก็ลดน้ำก็ไม่ขาด
น้ำไม่ขยายแล้วของพ่อเนี่ย แปลงมันไม่ทำสารยากอยู่เพราะมันไม่โศก
อ่าใช่
มันฉ่ำตลอดเวลาเนี่ย
ครับ
รากมันก็ดูดตลอดเวลา
อืมอืมใช่ใช่
มันก็เลยพ่อทำได้อย่างเดียวคือสมบูรณ์แล้วให้ออกธรรมชาติ
ออกธรรมชาติ อ่า
เพื่อให้มันออกรุ่นแรกเยอะๆก็จะเป็นประมาณนั้น
ใช่ เนี่ย คนฉีดบอกเขาไว้ <laughs> เขาก็
อ๋อคนฉีด
คนฉีด <laughs> เดี๋ยวนี้พ่อไม่ได้ฉีดแล้ว
พี่เล็กฉีดเองเลย
ครับผม
ฉีดเอง
ลากสายไป
ใช่ครับ สบายลากทรายดู
ทีนี้ถ้าสมมติอาจจะนะอนาคต เราผสมยาอยู่หัวตรงไหนก็ได้ตรงที่ผสมยา
อ่า
แล้วเราเปิดท่อมาเลยไม่ต้องลากสาย
อ่า
เหมือนวางท่อยาวมาเลยแล้วก็เอาสายมาเสียบฉีด
เออใช่
อ๋อฉีด
ไปจุดใหม่แล้วก็เอาสายเสียบฉีด
ใช่
แล้วก็ปิดวาล์วตรงหัวก๊อกตรงเนี้ย
เออ
แต่ว่าเปิดอยู่ทางนู้นนะต้นทางอยู่นู้นนะปั๊มอยู่นู้นหมด
ใช่ใช่
ครับ
เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆทำมันจะได้ไม่ต้องมีคนลากสาย
แล้วเราใช้สายน้อย
ไม่งั้นมันลากสายเหนื่อยเพราะว่าเดี๋ยวติดตรงนั้นลากทะลุตรงนั้น
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ้อมตรงนี้
ผมก็คิดจะทำเหมือนกันนะ
เพราะเราเป็นท้องร่องไง
ว่าจะเดินเดินเดินเหมือนกัน
ใช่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 
เราเดินท่อไปจุดเลยสายเรากี่เมตรอ่ะ70 เมตร
อ่า
80 เมตรเราก็เอาจุดหนึ่งห่างกันเนี่ย 70-80 เมตรก็ฝากไว้ FC ใครที่ปัญหาในการเดินท้องร่องยากๆไง ก็ถ้าทำไว้มันจะสะดวก
ตอน
แบกแต่สายไป
นี่โคตรยากเลยแหละ
ฉีดคนเดียวก็ได้
คนเดียวไงเขาแบกแต่สายกับหัวพ่นไป
ใช่
แล้วเราก็ถึงก็เสียบปุ๊บเปิดก๊อกปุ๊บเลยปุ๊บ
ใช่ใช่
ต่อไปง่ายๆนะ FC ใครที่เป็น พื้นดินนาที่อยากทำทุเรียนมีตัวอย่างให้เห็นแล้วนะครับในปราจีนบุรี
ใช่ใช่
สำเร็จนะ
สำเร็จ
ถือว่าสำเร็จนะครับตอนนี้รอกองเชียร์มากินทุเรียนเรา
ครับ
มาไหมกองเชียร์
<laughs>
จังหวัดนนท์เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยผมไปเที่ยวจังหวัดนนท์ตอนรุ่น
ครับ
ผมจะไปเห็นเขาทำแบบนี้แหละ
เนี่ยท้องร่องเลยนั่นแหละ
ใช่ ผมจำมาเท่าทุกวันเนี่ยผมจำได้ว่า
อ๋อ
ผมถึงมาทำแบบนี้ไง
เขายังทำได้เลย
เขาทำได้ เราว่าคิดว่านะไปทางนู้นนะจังหวัดนนท์เมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนตอนรุ่นอ่ะ มันจะมีแต่ร่องทั้งนั้น สวนทุเรียนเขาอ่ะร่องแบบนี้เลย
ครับ
แล้วผมก็มาคิดได้โอ้เขาก็ยังทำได้ เราก็ลองดู
ลองดู แล้วเราก็สำเร็จเหมือนเขาตอนนี้
สำเร็จได้
เหลือแต่ในเรื่องของเรียกว่าคุณภาพ
ใช่
ปริมาณคุณภาพ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาประยุกต์นิดนึงเพราะว่าประสบการณ์คุณพ่อมีแล้วทำยังไงให้มันออกเยอะๆหรือได้ผลผลิตดีๆเหมือนตะวันออก
เนี่ย อยากได้อย่างเงี้ยอยากได้ ให้มันผลผลิตเยอะๆอะไร
เยอะๆเยอะๆเยอะๆเดี๋ยวเรามาในช่วงนั้นแต่ว่าช่วงนี้คือเตรียมใบก่อน นะครับ
ไม่ได้ต้องการอะไรมากต้นแค่30 ลูกนี่
ทุเรียนเนี่ย
30 ลูก20 ตันแล้วนะ
ระดับเนี่ยมันน่าจะได้ปีหนึ่งหลายตันนะ
คือต้นของพ่อเนี่ยอย่างที่บอกพี่เล็กบอกอ่ะ30 ลูกมันเป็นไปได้ไง
เป็นไปได้
ธรรมชาตินะ
ธรรมชาติ บางฝั่งนู้นจะเกินด้วยนะ ฝั่งนู้นต้นใหญ่นะ10 ปีนะ
เราอย่าไปกะเยอะ
ไม่อยากได้เยอะเราเฉลี่ยเลยอ่ะต้นละ20 ลูกแค่นั้นแหละ
ต้นนู้นน่ะต้นใหญ่ฝั่งนู้นน่ะเคยได้80-90 ลูก ตอนนู้นนะ
ตอนโน้นตอนนี้หนอนช่วยแล้ว
งอนช่วยไปตอนแล้ว
<laughs> ก็เดี๋ยวเราเฉลี่ยว่าต้นที่ให้ลูกประมาณกี่ต้น กี่ร้อยแปลงเนี้ย ทั้งหมดเลย
ทั้งสองแปลงนั่นประมาณนี่แหละ600-700แต่ที่จะเป็นลูกได้ก็คือสัก600
โอ้สลับ
ต้นได้
600 ต้นพี่เล็กจะเอาต้นละ20
20 ลูกพอ
20 12,000 12,000ลูก
เพราะว่าทุเรียนปลาจีน ขั้นต่ำก็โล200อยู่แล้ว
เมื่อมัน12,000 ลูกประมาณนั้นเนาะ
ลูก3 โล กลมๆ
3 โลเฉลี่ยแล้วอะ
หุ้ยก็หลายตันดิ
เฉลี่ยแล้วนะบางทีมันมีก็4 โล 5 โลมันก็มี
ก็เดี๋ยวรอบนี้เรา เข้าแผนกันแล้วพี่เล็กว่าจะดูแลไงเพราะปีก่อนอะมาไม่ทันมันเป็นกลางๆฤดูที่
ใช่ผมติดต่อพี่ชาไปหน่อย
พ่อบอกว่ามันไม่เบ่งแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
มารู้อีกทีคือตูดแตกแล้วไง
ตุดแต่
โอ้โหชะนีนี่นนอยู่อีกส่วนหนึ่งอ่ะ
ชะนีเนี่ย
ทุกต้นเลย
ลูกไหนต้นไหนมีลูกอ่ะ
แตกหมดเลย
กิ่งไหนมีลูกทั้งกิ่งตายทั้งแตกอ่ะ
ก็เลยตัดทิ้งไปหมดเลย
ตัดกิ่งเลยเหรอ
ตัดทั้งกิ่งอ่ะ
ตัดลูก
ทั้งกิ่งทั้งลูก
อ๋อ
ตัดทิ้งไปเลยเอาต้นไว้แต่ว่าต้นไม่โทรมนะ ใบแบบเข็ม
แต่มันมีกิ่งไหนมีลูกกับมันตาย
เขียว
ปีที่แล้วอ่ะนี่ตาย
คือทุกแปลงเราก็ใช้ยิปซัมมาเหมือนกัน
ใช้ยิปซัม
ใช่ใช่
ฉะนั้นบางทีหลายคนอาจจะไปแบบยิปซัมอย่างเดียวพอไม่ใช่นะมันมีองค์ประกอบในการดูแลนะ
ใช่ใช่ใช่ อ่าอ่า
ใช่
มีเรื่องปุ๋ยเรื่องการฉีดลูก
อ่า
ทำยังไงคือทุเรียนใบตกไม่ดูดอาหารเลย
ใช่ใช่
แก้ยังไงอย่างเงี้ย
ครับ
เดี๋ยวเราเข้าโปรแกรมกัน
อ่าอ่า
เดี๋ยวปีนี้พาคุณพ่อยกระดับหน่อยนะ
ครับครับครับ
เราไปด้วยกันแล้วเดี๋ยว มันมี อีกแปลงไหมที่ว่าที่เราจะไปแปลงไหนนะพี่เล็กบอก
ของนายก
ของนายกนู่น
ของนายกเลยเหรอ
ของนายกอบต
ใช่ นายกอบต
อ๋อเป็นไงเราดูแลหรือไง
เขาก็ ใช้ยิปซัมเราเนี่ย
คนใช้ตั้งแต่ของเราเอาทีหลายตัน
เอาที่ละ120กระสอบ
โอ้ ก็
ประมาณสัก 2 เดือนเขาเอาที่หนึ่ง
3 ตัน
เนี่ยเขามาเอาของเราประจำนายกเนี่ย
เนี่ยที่หมดก็ ทันแล้วมาเอาไป
อ๋อเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยม แปลงนู้นใช่ไหม
ครับผม
เอายังไงฝาก FC ติดตามด้วยนะครับไปดูแลลูกค้า
เดี๋ยวไปกับเล็ก
ครับเดี๋ยวผมพาไป
ครับโอเคคุณพ่อบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เดี๋ยว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ